มันออก เลขสามตัวมันออก สองเจ็ดสอง
สวัสดีครับ นี่คือรายการเรื่องหมูหมูนะครับ วันนี้เราอยู่ที่ บ้านโคกน้อยนะครับตำบลวังทองแล้วก็ อำเภอวังสมบูรณ์จังหวัดสระแก้วนะครับ ทำไมที่นี่ถึงชื่อว่าวังสมบูรณ์ผมก็ยังไม่ทราบนะครับ แต่ว่าที่จะให้ดูดัชนีก็คือ นี่เลยครับ เขาเรียกอะไรนะ หมากโตนใช่ไหมครับ
โดน
ก็คือ ฟักแฟงนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยู่ในเมืองเนี่ยเราไปซื้อตาม ซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ เราก็จะได้กินลูกเขียวๆเท่าแขนนะครับ แต่ว่าที่นี่นะครับดูเลยนะครับ ครึ่งแขนของผมเลยประมาณ ยี่สิบห้า เซนขึ้นนะครับ อุดมสมบูรณ์มากเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะทำสวนสวนครัวนะครับ ตามแนวทางของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ผมแนะนำนะครับ ต้นฟักแฟงนะครับ เป็นพืชอีกชนิดหนึ่งที่สามารถปลูกได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะเจริญเติบโตได้เองตามธรรมชาตินะครับ ไม่เป็นพืชผักปัญญาอ่อนนะครับ นี่เลยครับ เคยเห็นไหมครับ นี่คือต้น มะเขือขื่นนะครับ จะมีเพลงลูกทุ่งร้องว่านะครับ ถึงผูกคอตายใต้ต้นมะเขือขื่นนี่ครับ นี่เลยต้นมะเขือขื่นนะครับ อาจจะมีเด็กสมัยใหม่ที่ไม่เคยเห็นนะครับ แนะนำให้รู้จักเลยนะครับ เพลงนี้ก็จะเป็นเพลงที่เรียกว่าประชดประชันนิดนึงนะครับ ใครมันจะไปผูกคอตายใต้ต้นนี้ได้ใช่ไหมครับ นี่คือพริกของที่หมู่บ้านนี้นะครับ ผมจะบอกว่านะครับเมื่อคืนที่มาเนี่ยเอาพริกไปทำกิน พริกที่นี่เผ็ดมากครับ น่าจะเป็นพริกที่เผ็ดที่สุดในประเทศไทยแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นดินที่แปลกนะครับ คือปลูกพริกได้เผ็ดมากๆนะครับ เห็นสีสันขาวๆอย่างนี้เหมือนไม่มีพิษสงอะไรนะครับ แต่จริงๆแล้วโคตรเผ็ดเลยครับ ครับ ขอแนะนำให้รู้จักนะครับ นี่คือต้นงิ้วจูเนียร์นะครับ ซึ่งประโยชน์ของมันก็คือนะครับ พอมันโตเต็มที่แล้วมีผลนะครับ ก็เมื่อผลแก่แล้วมันก็จะมีนุ่นนะครับ ที่ คนในสมัยก่อนเนี่ยสัก ยี่สิบ ปีที่แล้วนะครับ ก็จะนิยมเอานุ่นมันมาทำเป็นยัดเป็นที่นอนนะครับ หรือว่าหมอนนะครับ แต่ว่าต้นงิ้วเนี่ยต้นถ้าเป็นชนิดนี้นะครับ มันจะเป็นต้นแบบไม่มีหนามนะครับ เราปีนไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นต้นที่อีกพันหนึ่งที่มีหนาม อันนั้นใช้ปีนได้นะครับ ครับนี่คือต้นไม้ยืนต้นชนิดหนึ่งนะครับ เรียกว่าต้นหางนกยุงนะครับ แต่ผมไม่มั่นใจว่าคนอีสานจริงๆเขาเรียกชื่อต้นว่าอะไรนะครับ ก็คือมันเป็นไม้ยืนต้นแล้วก็วิธีการกินของมันก็คือเราจะกินเม็ดมันที่อยู่ในผลมันเนี่ยนะครับ แต่ว่ารู้สึกว่าผมจะเก็บมาพลาดแล้วล่ะ เก็บผลที่มันยังอ่อนอยู่นะครับ เดี๋ยวจะลองปอกให้ดูนะครับ ว่าเม็ดข้างในมันจะเป็นยังไงนะครับ ครับ วิธีกินก็คือเราจะเอาผลมาแล้วก็เราก็จะฉีกออกนะครับ มันก็จะได้เม็ดที่อยู่ข้างในนะครับ อย่างนี้นะครับ จริงแล้วถ้าเป็นลูกที่แก่นะครับ เม็ดมันก็จะ น่ากินนะครับ มันจะเป็นเม็ดแบบนี้นะครับ อย่างนี้ครับ มันก็จะออกมันๆหวานๆนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันอ่อนนะครับ ที่ผมเก็บมา ถ้ามันแก่เนี่ยอร่อยมากเลย จะบอกว่าในสมัยก่อนเนี่ย ไม่มีตังค์ที่จะซื้อขนมกินหรอกครับ วิธีการที่เราจะมีของกินประจำเราเหมือนเหมือนที่เด็กกินขนมสมัยนี้ก็คือเราต้องกิน ผลไม้รากไม้ที่มีตามหมู่บ้านเรานะครับ แล้วก็ ที่บ้านผมที่บ้านนอกจริงๆก็จะมีต้นนี้เยอะนะครับ แล้วเราจะกินลูกที่แก่ๆมันนะครับ บางทีเราเก็บมาเอาเม็ดมันใส่ถุงในย่ามไปโรงเรียนนี่ครับ ครึ่งถุงแล้วก็ไป เปิดกินที่โต๊ะเรียนเลยครับ ก็อร่อยมาก ถือว่าเป็น ของกินชนิดหนึ่งที่กินได้แทนขนมนะครับ
ตรงนี้เดี๋ยวจะได้กั้นน้ำไงแล้วเรามันก็จะเป็นอ่างน้ำไปเลยอะ วะ ก็หาอะไรมากั้นสิ ร้าน
ครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่ที่ใต้ต้นมะกอกนะครับ มะกอกที่เราใช้ตำส้มตำกันเนี่ยแหละนะครับ ส้มตำที่ใส่มะกอกเนี่ยจะมีความอร่อยเป็นพิเศษนะครับ อร่อยมากกว่าส้มตำที่ใส่ พวกมะนาวพวกอะไรทั่วๆไปนะครับ ไม่เชื่อลองเปลี่ยนเมนูดูก็ได้นะครับ ครับ ต้นมะกอกต้นนี้ก็ขนาดก็ประมาณหนึ่งคนโอบไม่มิดนะครับ ทราบมาว่าอายุเนี่ยจะอยู่ราวๆประมาณสัก สิบห้า ปีขึ้นไปนะครับ นี่คือ เครือกอฮอนะครับ ไม่มั่นใจภาษาไทยเขาเรียกนะบอระเพ็ด นะครับ ก็ถ้าใครไม่เคยเห็นใบมันเป็นๆนี่ครับนี่คือใบเป็นๆของมัน นะครับมันจะเป็นสมุนไพรที่ขมมากๆนะครับเราคงจะรู้กันอยู่นะครับ ผมจำได้ว่าตอนที่เรียนป ห้า มั้ง นะครับโดนไปสองเม็ดนะครับเม็ดละหนึ่งเซนนะครับก็คืออาจารย์ผมเนี่ย เขาเอาปาดออกมาเป็นท่อนๆแล้วเอาไปแช่ นักเรียนคนไหนท่องชื่อจังหวัดอำเภอเอ้ยจังหวัดไม่ได้นะครับ ก็จะโดน หนึ่งท่อนเสมอนะครับก็จะอ้วกแตกกันไปเลยนะครับแล้วก็จะเข็ดมากเลยนะครับ จากป้ายชื่อหมู่บ้านที่เราเห็นนะครับผมขอนำเสนอว่าเป็น Thailand Only ครับคิดดูครับเสานี้ มีป้ายชื่อหมู่บ้านทุกหมู่บ้านน่าจะเป็นความเอาใจใส่ชนิดพิเศษนะครับของเทศบาลตำบลวังทองนะครับ คิดว่าที่ที่ไหนก็อาจจะไม่มีมีเฉพาะที่นี่นะครับ
อำเภอวังสมบูรณ์เป็นอำเภอเล็กๆของจังหวัดสระแก้ว เป็นทางผ่านระหว่างตัวจังหวัดสระแก้วไปยังจันทบุรี ทางทิศใต้ผ่านอำเภอสอยดาว แต่ถ้าหากว่าคุณมาจากทางจังหวัดฉะเชิงเทราก็จะเป็นทางทิศตะวันตก ผ่านเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างรือใน ตรงอำเภอท่าตะเกียบค่ะ อำเภอวังสมบูรณ์นั้นมีการแบ่งเขตการปกครองออกเป็นสามตำบลก็คือ ตำบลวังสมบูรณ์ ตำบลวังใหม่ และตำบลวังทองค่ะ การขับเคลื่อนเศรษฐกิจของที่นี่ ขับเคลื่อนด้วยไร่มันสำปะหลัง สลับกับการทำนาปลูกข้าว ไร่ข้าวโพดอาหารสัตว์ ยางพารา แก้วมังกร แล้วก็การเลี้ยงโคนมเป็นหลักค่ะ เส้นทางขับรถเที่ยวที่น่าสนใจอีกเส้นทางหนึ่งของที่นี่ ขอแนะนำเลยว่าถ้าหากมาคุณควรมาอย่างยิ่งค่ะ นั่นก็คือจากฉะเชิงเทราถึงสนามชัยเขต มาท่าตะเกียบ และมาสิ้นสุดที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า เขาอ่างรือใน ซึ่งสามารถขับรถไปกลับได้ในเวลาเพียงหนึ่งวันค่ะถนนที่ว่างๆ ประกอบกับวิวสวยๆข้างทาง ก็เหมาะสำหรับการขับรถไปเรื่อยๆ เพลิดเพลินดีเหมือนกันนะคะ บางทีการกลับบ้านนอกธรรมดาธรรมดาของเรา ก็เป็นการเปลี่ยนบรรยากาศที่จำเจในเมืองได้ดีทีเดียวละค่ะ
แม่ขอ
น้ำมันเหม็น
ไม่ขึ้นปลากายไม่มี
ปลานี่ขายโลเท่าไหร่
โลร้อยแปดสิบครับ ปลากากับปลากระสูบครับ
อุ้ยปลาตัวใหญ่สุดเลยแม่
อร่อยไหม
อันนี้จะเนื้อหอมเหลืองๆ ปลาครับย่าง
อันนี้คือปลาขาว
ครับ
เหมือนปลาสวายเลยเนาะ
โอ้ย
รสชาติจะดีกว่าครับ
ใส เปรี้ยอยู่เลย เขาเรียกปลาอะไรอ่ะ
ปลาตะเพียน
ปลาตะเพียน
ปลาตะเพียนนี่คือปลาโหลดตากแห้งนะครับ นี่คือปลาส้มของดีของที่นี่ครับ นี่คือไข่ปลาส้มของดีอีกอย่าง
นี่คือเส้นทางท่องเที่ยวที่เราเที่ยวกันแบบง่ายๆนะครับ ในสไตล์ของรายการเรื่องหมูหมูของเรานะครับ หลังจากที่จุดแรกเราไปที่อำเภอวังสมบูรณ์มานะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านหนองคอกนะครับอำเภอท่าตะเกียบนะครับ ก็อยู่บริเวณของ คลองศรียัดนะครับ หรือว่าอ่างเก็บน้ำคลองศรียัดเนี่ยแหละครับ ที่นี่จะมีจุดเด่นก็คือว่าจะเป็นจุดศูนย์รวมในการซื้อปลาจาก อ่างเก็บน้ำนะครับ ปลาที่นี่ที่เป็นปลาน้ำจืดนะครับ เป็นปลาที่ได้จากธรรมชาตินะครับ รสชาติจะอร่อยมากนะครับ อย่างเช่นปลาโหลดตากแห้งนะครับ ถ้านำไปทอด ทานกับข้าวเหนียวร้อนๆนี่คืออร่อยสุดๆเลยครับ โอเคครับ วันนี้นะครับ รายการเรื่องหมูของเราจะต้องลาไปก่อนเอาไว้เจอกันเทปหน้าครับ วันนี้เราลากันตรงจุดนี้แล้วกัน สวัสดีครับ